ว่าคนงานเพียบเลยปอกลูกระบาดอ่ะ นะอยากไหนก็บอกอ่ะเป็น
อืม
เนี่ย งานนี้ด้วย
อ๋อก็ช่วยกันสองคนไง
โอ้โหวันละ3,000อ่ะไหนคนไหนเขมรวะ
โอ้
นี่ไม่ใช่
นี่วันนึงกี่ลูกนะ
2,000ครับ
ฮะ
โห
2,000
วันละ2,000
คนเดียวนะ
สองคน
ลูกระบาด
คนเดียว
นี่อ่ะแล้วคนช่วยอ่ะ
คนเดียวไม่เกี่ยวกันนี่
คน
ก็คนเดียว
อ๋อปอกลูกคิดต่างหาก
บอกคนเดียว บอกคนเดียวค่า
โอ้
ว่าไงน้อย
ปอกลูกระบาด แล้ว
ก็แค่ลูกละบาท
โห
คนเจียอย่างเงี้ย
ว่าไง
อันนี้รายวัน
อันนี้แฟนผมอะ
ได้ได้ได้
อ๋อเอามาช่วย
อ๋อช่วยกันไง
ได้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 ไม่เป็นไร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 
อ๋อ นึกว่าปอกคนนึง
เอาที่สบายใจ
ปาดอีกคนนึงราคาอีกอันนึง
ไว้แฟนก็จะมาคุม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเข้าไป
เอาคุยก่อน
โอ้วันนึงประมาณ 2,000 ลูก
ฮัลโหลครับ
ก็
วันละ2,000เลยฮะ
อ๋อไม่ต้องประมาณเนี่ยเอาต้องให้ได้วันละ 2,000 ลูกไอ้ยะ โอ้โหรวยเว้ยเดือน 60,000 แล้วเว้ยไม่ต้องทำอะไรเลยเดือน 60,000 น่ะปอกมะพร้าวอ่ะ
เฮ้ยมันจะฟ้องไอ้โดนมือแบบที่ผายแล้วด้วย โอ้โห